ข้ออ้างที่เบรกคนส่วนใหญ่ไม่ให้เริ่มธุรกิจส่วนตัวนะ หลายคนก็มีความฝันนะว่าอยากจะมีธุรกิจส่วนตัวแต่ว่าติดนะ mindset บางอย่างนะ mindset อันแรกที่ผมได้ยินบ่อยมากเลยนะครับจากลูกศิษย์ที่มา private coaching คือบอกว่าเขาไม่มีทุน ผมบอกว่าไม่มีทุนไม่ใช่ปัญหาครับแต่ถ้าไม่มี passion นี่คือจบเลยนะครับผมอยากจะบอกว่าทุนเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ยากนะครับสมมุติว่าคุณเนี่ยเดินมาหาผมแล้วคุณบอกว่าคุณมีโปรเจกต์อันนึงนะครับทำแบบนี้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 นะครับแบบนั้นมีโน้ตฮาวแบบนั้นแล้วมีความต้องการในตลาดเน้นนะครับคำนี้คุณรู้ว่ามันมีความต้องการในตลาดนี้อยู่แน่นอนแล้วคุณสามารถตอบสนองแก้ปัญหาความต้องการนั้นได้ผมพร้อมจะให้ทุนคนที่เขามีเงินนะครับเยอะแยะมากมายเขาพร้อมจะให้ทุนคุณถ้าคุณเนี่ยมี passion ที่อยากจะแก้ปัญหาอะไรบางอย่างในสังคมโดยใช้บริการหรือสินค้าใดของคุณดังนั้นผมบอกว่าการไม่มีทุนเนี่ยเป็นเรื่องเล็กมากแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณมี passion ที่อยากจะแก้ปัญหาผู้คนไหมหรือคุณอยากได้แค่เงินถ้าคุณอยากได้แค่เงินนะการทำธุรกิจจะยากมากเพราะว่าทุกครั้งที่คุณจะไปเอาเงินจากคนอื่นคุณจะรู้สึกว่าคุณกำลังทำบาปอยู่ดังนั้นข้อ2นะครับที่ติดมากเลยนะครับสำหรับคนที่นะครับอยากจะเริ่มธุรกิจแล้วไม่กล้าลงมือทำเพราะว่าเขาคิดว่าเขาจะไปเอาเงินจากคนอื่นผมบอกไม่ใช่นะครับผมเนี่ยผลิตคอลลาเจนขึ้นมาเป็นคอลลาเจนที่มีทั้ง3ส่วนด้วยกันก็คือเป็นคอลลาเจนที่สามารถไปบำรุงทั้งผิวผมเล็บส่วนหนึ่งไปบำรุงทั้งข้อต่อแล้วก็กระดูกส่วนหนึ่งแล้วก็ไปบำรุงเกี่ยวกับระบบต่างๆนะครับที่จำเป็นต้องใช้คอลลาเจนพวกเนื้อเยื่อต่างๆนะครับผมใส่ไป3ส่วนเลยมี mono di แล้วก็ tripeptide นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมไม่ได้มองว่าผมผลิตคอลลาเจนขึ้นมาเนี่ยโดยให้พี่สาวผมที่เป็นเภสัชกรเนี่ยผลิตสูตรให้เพื่อขายไม่ใช่ผมมีเขาเรียกว่าเป็นคำถามจากแฟนๆนะบอกว่าเนี่ยเขาอยากจะกินคอลลาเจนแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะกินยังไงดีให้มันได้ประโยชน์สูงสุดผมก็ไปวิจัยมาเสร็จปุ๊บผมรู้แล้วอ๋อมันต้องมีทั้ง monopeptide dipeptide และ tripeptide นะครับ3อันนี้รวมกันมันจะสามารถบำรุงได้หมดเลยนะครับทั้งข้อต่อกระดูกนะครับหัวจรดเท้านะครับผิวผมเล็บพวกนี้ครับนะครับดังนั้นใครอยากดูตัวอย่างก็พิมพ์คำว่าวิตามินและเดี๋ยว Facebook ผมเนี่ยก็จะส่งลิงก์ให้นะครับทาง inbox แล้วคุณก็ไปดูครับแล้วคุณจะรู้เลยว่าผมทำขึ้นมาไม่ได้ทำเพื่อเอาเงินคนอื่นนะครับผมทำขึ้นมาเพื่อสร้างสินค้าที่มีคุณภาพที่มันช่วยตอบโจทย์ความต้องการของคนกลุ่มหนึ่งเล็กๆที่เขาอยากจะได้นะครับผมก็ผลิตขึ้นมาน้อยมากเลยแค่ 1,000 กล่องแค่นั้นเองนะครับผลิตเสร็จปุ๊บถ้าความต้องการเขาพอแล้วผมก็หยุดผลิตสังเกตไหมครับว่าผมไม่ได้คิดว่าการที่เราผลิตสินค้ามาเราต้องผลิตขึ้นมาแบบปริมาณแบบเป็นล้านๆกล่องขายคนทั้งประเทศไม่คุณรู้ว่าตรงไหนมีปัญหาแล้วคุณไปแก้ปัญหาเขาได้นะครับก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันระหว่างคุณให้คุณค่าเป็นคอลลาเจนกับเขาสมมุตินะครับแล้วเขาก็ให้เงินกลับมาเป็นค่าความเหนื่อยของคุณแค่นั้นเองถ้าคุณคิดว่าจะแก้ปัญหาผู้คนแค่นี้มันก็จบแล้วนะครับอันที่3นะครับคือไม่มีความรู้นี่เป็นข้ออ้างอีกอันหนึ่งที่ผมได้ยินบ่อยมากบอกไม่มีความรู้ผมบอกว่าความรู้ไม่สำคัญเท่า passion นะครับผมเนี่ยมี passion ว่าอยากจะช่วยให้คนที่ถูกโกงในเรื่องต่างๆอย่างเช่นบางคนบอกว่าอุตส่าห์ไป เข้าฟิตเนสนะครับแต่ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ผอมลงผมก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวผมจะช่วยเรื่องนี้โดยการที่ให้ความรู้คุณว่าจริงๆแล้วการผอมลงเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากอาหารนะถ้าคุณคุมอาหารได้เวลาคุณไปฟิตเนสนะครับคุณจะไม่ถูกโกงเวลาคุณจะไม่ถูกโกงเวลาจากฟิตเนสเลยคุณจะรู้สึกว่าการไปฟิตเนสเนี่ยคุณได้ความแข็งแรงแล้วก็ได้การเผาผลาญการ burn การสร้างกล้ามเนื้อส่วนการผอมลงเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากอาหารคุณจะได้ไปฟิตเนสแบบมีความสุขแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ถูกโกงเวลาที่ฟิตเนสหรือนะครับบางคนบอกว่าเวลาที่ไป ต่อเติมบ้านจะรู้สึกว่าเนี่ยจะถูกผู้รับเหมาเอาเปรียบผมก็เลยสร้างเพจเพจหนึ่งมาเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะครับชื่อว่า Life Home ซึ่ง Life Home เนี่ยผมทำตอนนั้นเพื่อจะช่วยให้คนนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยเขาสามารถนะครับผมเป็นสื่อกลางในการเชื่อมระหว่างผู้รับเหมาที่ผมคัดเลือกคุณภาพมาแล้วกับลูกค้าที่ไม่อยากถูกโกงแล้วผมก็รับงานเล็กๆตั้งแต่หลักแสนไปตั้งถึงหลัก10ล้านบาทเป็นงานเล็กๆนะครับแล้วผลสุดท้ายเห็นไหมครับว่าผมไม่ได้เริ่มต้นจากการที่มีความรู้นะผมเริ่มต้นจากการที่รู้ว่าใครมีปัญหาตรงไหนแล้วผมก็ไปเชื่อมตรงกลางงั้นความรู้เดี๋ยวมาหาที่หลังได้ครับผมตอกตะปูไม่เป็นผมสร้างบ้านไม่เป็นแล้วเหมาก่อสร้างไม่เป็นผมก็ไปหาทีมมาที่เขามีความรู้ส่วนผมแค่เชื่อมระหว่างคนที่มีปัญหากับคนที่สามารถแก้ไขปัญหาได้คุณเห็นไหมครับว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนรู้แต่เราเป็นคนกลางระหว่างลูกค้ากับคนที่สามารถแก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้เท่านั้นนะครับคุณทบทวน3ข้อนี้แล้วคุณถามตัวเองในใจว่าเฮ้ยฉันเนี่ยติด3ข้อนี้จริงไหมทำไมฉันถึงยังไม่สามารถก้าวออกจาก comfort zone มามีธุรกิจส่วนตัวได้นะครับถ้าสนใจนะครับก็นัดกับทีมงานผมแล้วก็มา private consult ที่นครสวรรค์ได้ผมจะช่วยปลดล็อกให้ว่าคุณมีปัญหาอะไรที่มันค้างคาใจทำให้คุณไม่สามารถมีธุรกิจส่วนตัวได้มานัดเจอกันนะครับผมจะปลดล็อกให้นะครับรักทุกคนนะครับแล้วเจอกันใน YouTube Facebook IG ที่ชื่อว่าหมอทีม Dr.Team และ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีรักทุกคนสวัสดีครับ